ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
โหยหมูแล้วมื้อนี้
โหยหมู ตามที่พี่น้องขอกันเข้ามาหลาย
แม่น
อยากเบิ่งสูตรว่าเถาะไป มื้อนี้สิลองมาแบบละเอียดให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แม่น
ก็บ่ละเอียดปานใดละ
บ่ละเอียดปานใด เพราะว่าน้ำจิ้มบ่ได้ตำมื้อนี้
เอา ขั้นตอนแรก เฮา
ใส่กระเทียมดอง
เอาน้ำกระเทียมดองใส่ หมูนี่ประมาณโลนึงเนาะ
แม่น โลนึง
โลนึงต่อกระเทียมดอง
หนึ่งห่อ
หนึ่งห่อ อันนั้นทรงกลดเฮ็ดหยัง
ซอย
ซอยข่า
ซอยข่า
ทรงกลดถนัดซอยอย่างเดียวครับ
หัวข่า หลังจากใส่น้ำกระเทียมดองลงไปแล้ว ใส่ผงเหลืองเข้าไปครับ ผงเหลืองนี่จักห่อ
สี่ห่อ
สี่ห่อไปเลย
แม่น
หรือไผ อันนี้ก็สองห่อ สามห่อ แล้วแต่
แม่น
แล้วแต่มักความเหลืองบ่
แม่น ความหอม
ความหอมบ่
ซอย
อ่ะ อันนี้จะเป็นอบเชย
แม่น นี่ผมบ่ใส่
อบเชย
ใส่แค่ไม้อบเชย
เขาใส่แค่ไม้ แม่น ไม้อบเชย
แม่น
ผงพะโล้ ผงพะโล้จะบ่มีในสูตรนี่เนาะ
บ่
เท่าที่เฮารู้จักมาว่าเถาะไป
ตำบ่นี่
บ่ตำ
มื้อนี้บ่ได้ตำเครื่อง น้ำจิ้มก็บ่ได้ตำมื้อนะ
แม่น เพราะลืมบักพริก
แล้วก็ใส่ผงนัวแบบเนียนๆลงไป ผงนัวแบบรวมมิตร
แม่น
หรือรสดีนั่นเอง อ่ะ ต่อไปกะปิ
แม่น
กะปิก็แล้วแต่มัก
แม่น
แต่เฮาสิใส่ประมาณ 1 ช้อน
แม่น ช้อนหนึ่ง
ต่อไปพริกไทย
พริกไทยด้วย
พริกไทยนี่ก็ต้องโขลกให้มันละเอียดจักหน่อยก่อน
แม่น แต่ว่า บ่โขลกก็ทุบคาถุงไปเลย
แต่ว่าเฮาสบับเร่งด่วนเด้
แม่น
ย่านมันเบิดแสงเบิดไฟก่อน แต่ว่ามือคือซิกเท่าไหร่ครูบา
ดังไฟเลย
หลังจากเฮาใส่พริกไทยไปแล้ว
ใส่ข่าเลย
ใส่ข่า ข่านี่ก็แล้วแต่มักคือกัน ผู้ใดมักข่าแก่ข่าอ่อน แต่ว่านี่จะเน้นไปทางข่าอ่อน
แม่น ก็มักอหย่างคนอ่อนๆ คือแล้ว
มักอ่อนๆ
แม่น
แต่ว่าเจ้าของมันบ่แข็ง
บ่ เจ้าของมักแข็ง
บ่ เอา เฮาจะค้างแบบนี้เลย คือปรุงเสร็จ
แม่น ปรุงแล้วก็ค้างเลย
ปรุงเสร็จแล้วก็คือค้างเลย ก็บ่ได้ไปค้างเลยละ ค้างเตา
ค้างเตา ค้างเครื่อง
เดี๋ยวเฮาจะค่อยปรุงอีก จะซิมก่อน
แม่น
คันมันได้ก็คือกินเลยว่าต่อไป
แม่น คันบ่ได้ก็ปรุงจักหน่อย
อ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศงามๆ มื้อนะ อยู่บ้านพี่ทักอีกแล้ว อันนี้มาเป็นคลิปที่สองแล้วเนาะ ซิกเนาะ
แม่น คลิปที่สอง
มา พี่น้องมาเบิ่งบัดนะ มาเบิ่งใกล้ๆ ตากล้อง อันนี้เฮาจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเพราะว่ามื้อนี้ย่านมันค่ำ
แม่น
ที่จริงอ่ะ มันต้องต้ม ตุน
ตุนเลยล่ะไป
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อ่ะก็จนเปื่อยว่าต่อไป
แม่น
อันนี้ผ่านไปละ 10 นาทีครับ กำลังเดือดเลย แม่นบ่บอส
แม่นครับ
แต่ว่าบอสได้เป็นตากล้องมื้อเนี่ย มา มื้อนี้ผมได้อันนี้มาพาพี่น้องพิสูจน์ นี่
แม่งนี่
ส้มหมูห่อใหญ่ๆจังซี่ เพิ่นว่า ลางคนเพิ่นว่าซื้อตอง
บ่
ลางคนเพิ่นว่า
ซื้อตองแถมส้ม
ซื้อตองแถมส้ม หรือเฮาซื้อส้มหมูกันเนี่ย เดี๋ยวมาพิสูจน์ อันนี้แค่แซวๆขำๆนะครับเด้อ ที่จริงมันก็สมราคาล่ะ
แม่น
เออ สมราคา อยู่กับวิวงามๆครับมื้อน่ะ
แม่น
บ้านพิทักษ์ มาเบิ่งใกล้ๆเด้อ ตากล้องบัดนะ นี่ อันนี้ชั้นแรกเด้อ ชั้นแรกหนึ่ง ชั้นที่สองนี่ แต่ว่าอ้ายว่าเฮาซื้อตองแล้วล่ะน้อง นี่ <laughs> แอคชั่นเอา <laughs> นี่ของแท้มันอยู่ตรงนี้
จักบาทเนี่ย
เฮ้ย 10 น้อง แต่ว่าเฮาไปได้มา 15 ห่อเนี่ย เออ ได้มา 15 บาท มึง <laughs> น้องมึงตอง <laughs> เอา บ่ได้ว่ากันครับ แซวขำๆ เพราะว่าอีหลีกะซุมื้อนี่หมูกะแพง อีหยังกะแพงขึ้น
แม่น
เออ
มันเนื้อซ้ำบ่เนี่ย
โอ้ นี่ส้มเนื้อวะ
เออ
อันนี้เป็นส้มเนื้อครับ อ่ะ พูดละคำกับซิกก่อนนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ 10 นาทีก็น่าจะได้กินแล้วเนาะ
แม่น อีกบ่โดน
มา สุกแล้วบ่บาดนะ
แม่น
ผ่านไปประมาณ 20-30 นาทีเนาะ
แม่น
แบบหอมๆเลยตัวเนี่ยบอส ครับ นี่แหละโหยหมูที่จริงต้องก่อนจะปรุงอะต้องเอาโหระพามาใส่พร้อม
แม่น เฮาบ่ได้ เฮาลืม
มีแต่แนวลืมเฮาน่ะ สูตรก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณนี้ แต่ว่าน้ำจิ้มจะเป็น
น้ำจิ้มนี่ถ้านี่
ที่ใส่พริกกับถั่วตัดมาเพิ่มเสื้อ แม่น กับน้ำโหยใส่
เออ
กับตับ
อ่ะ เฮาเทน้ำใส่จักหน่อยก่อนนะบอส หอมบ่บอส
หอม
อ๋อ ปรุงเลยบอส
อ้าว โหยหมูแบบเข่งๆ แต่ว่าเข่งอีหลีเด้มื้อน่ะ
แม่น
เบิ่งผัก เบิ่งซ้อนโลด
ลืม
บอกแล้วอย่าให้ย้ายสถานที่
แม่น
เพราะว่าคันย้ายสถานที่สิเป็นจังซี่ มีแต่แนวลืมเนาะบอส
น้ำจิ้มก็บ่ได้
เบิ่งเข้าก็ได้ เอามาจังซี่นะ เออ เอา บ่เป็นหยังบ่ว่ากัน อันนี้ของบล็อกนะ
ครับ
โอ้ ของทรงกลดนะเออ
แม่นครับ
ช่วงนี้อาจจะยังผิดๆอยู่เนาะ บ่เป็นหยังเนาะ
จำชื่อบ่ค่อยได้บ่
เออ แต่บล็อกเราก็ยัง โอ้ แต่ทรงกลดเราก็ยังจำชื่อเราบ่ได้อยู่
จำชื่อเจ้าของบ่ได้เด้
อ่ะ ทรงกลดลองมึงดู มาครับพี่น้อง เออ มื้อนี้ฉบับเร่งด่วนของแท้มื้อนะ
อุ้ย บ่ต้องการบ่ได้ว่าเนี่ย
เทิงอยากให้พี่น้องได้เบิ่งวิวเนาะ
แม่น
เป็นคลิปที่สองแล้วว่าต่อไป
แม่น อยู่บ้านพิทักษ์
บ้านพิทักษ์ อำเภอสุวรรณคูหาครับ ถ้าพี่น้องอยากให้ไปยามทางใดเนาะ ที่บ่ใกล้บ่ไกลกัน
แม่น
ก็ลองว่ามาเบิ่ง อย่าไปยามครับ
อยู่งาม
อร่อยครับ
ที่จริงต้องมีน้ำจิ้ม นี่ตากล้องแล้วก็บ่ว่าง
อืม
ตากล้องแล้วก็บ่ว่างก็เลยได้ตั้งกล้องบัด เห็นไหม
ข่าพอดีข่า
ข่าอ่อนพอดีเนาะ ทรงกฎเนาะ
ครับ
ท่านแม่เนาะบอส ครับ แหม เหลือผักก่อน ที่จริงนี่ต้องอันนี้ดิ
หัว
ผักนี่ต้องเต็มถาดพี่ดิ แต่ว่าของเขามันฉบับแบบเก่งๆ ต้องแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ่อผักหยังกินผักนั่น
เปิดห้องมาได้เอานั่น ผัก
เมนูคือกัน เมนูกับบอตายตัวว่าต่อไป
แม่น พอให้ตอนแลงลงบ่เกิน 2 ทุ่มแล้ว
ราคาอยู่นี่ก็สิทุ่มนึงแล้วว่าต่อไป แม่น ขาดน้ำจิ้ม อ่ะ สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังแบบจริงๆ หรือพี่น้องอยากให้ไปยามสถานที่แบบใด
แม่น หม่องใดผู้ใดที่เข้าบ้านอยู่ใกล้
อยู่ใกล้ๆ แล้วอยากเห็นเนาะ ผู้ทำงานทางไกล แล้วอยากเห็นวิวบ้านนี่ก็ลองว่ามาเบิ่งครับ ซุมผมก็พร้อมที่จะไปได้ ถ้าไปอ่ะ ถ้าไปได้ว่าเถาะไป ครับ มื้อนี้หาหม่องสุดยอดเหมือนกันนะบัก
นี่ครับ ว่ากูบ่ฟังยาว
แซ่บน้ำแบบนี้เนาะ
โอ้ย หม่องนี้หม่องสุดยอดเนาะ
โอ้ กินหยังก็แซ่บเนาะ เฮาก็เลย หมู่ว่าเค็มว่าจางว่าซั่นเนาะ
สุดยอด แบบจะบอกไปกันเลยเหรอ
ครับ เฮามากินแล้วแซ่บแล้วซั่น
กินแอครอยอยู่ที่ชนตายเด้
อ่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วเนาะ